สาวอะเครื่องต่อล้มเหลวอีกแล้ว
ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับช่องอะไรไม่รู้เรียสักอย่าง
ตาโตไปแล้วว่า
อะไรนะอะไรนะ เร็วเด้
แป๊บหนึ่งนะเลยพี่เข้าเกมก่อน
เฮ้อเข้าเกมเพื่อ จะเข้า44เลยเหรอ จะเข้า44ก่อนด้วยเหรอ
เล่น14โอเคเดี๋ยวพี่เข้าก่อน
โอเคนะครับ
เล่น 44
ระหว่างนี้เราก็จะมาดูกันเพิ่มเพื่อนใครอยากเพิ่มเพื่อนก็ชื่อนี้เลย บอก3 ครั้งแล้ว
แป๊บนะพี่เข้าอยู่
มาเพิ่มกันเลย
โอเคเข้าแล้ว แป๊บ
จะมาใช้ นี่แต่ผมแรงแพท2โคตรกาก
เสียงแม่งแดง โอ้โอ้
ไม่มีตรงไหนที่เลยนะ
อุ้ย
ทางด้านนี้กดกล้องอยู่
น้องขอโทษ
เราจะมาดู
อุ้ย
สัตว์เลี้ยงทั้งสอง ก็คือนกนี้กับแมว เรามีนกกับแมว
เลขทีมเลอะไร
ฮะ เลขทีม8
58อะไรนะ
8 4ไม่ต้องเขียน8ซ้ำ เขียน4ไปเลย
84แล้วก็อะไร
3 4
84แล้วก็อะไร
3 4
เขาเลขที่ละที
พิมพ์เสร็จยัง เสร็จบอกนะ
เลขทีมอะไรนะ
ฮะ อะไรนะ ที
เลขทีมเลอะไรนะ
8434
8434ใช่ไหม
อือฮึ แล้วก็8434ไปก่อน4ตัวไปก่อน
แล้วก็อะไร
696
9
แค่นี้แหละ
โอเคพี่เข้ามาแล้ว
โอเคเขา เนี่ย เล่น 4-4 จัดอันดับกัน
เล่เหรอเนี่ย ปิดไมค์เอาปิดไมค์พูดเอาได้ไหม
เออโช
ปิดไมค์พูดเอาได้ไหมเลย
เปิดไมค์ใน Free Fire เลย
โอเคโอเค วางสายเลยวางสาย
ฮัลโหล นี่เราก็จะมาดูกันอีกนะครับ ดูว่ามันจะดุเดือดแค่ไหน 4-4 จันดับไปเจอในเกมเลย เราไม่มี เรามีเพชรแค่2จากเพชร35กลายเป็นเพชร2อะ ไปใช้ซื้อ skin ปืนบ้าง อะไรบ้าง ปืน skin ปืน AK ไปซื้อมา ตั้ง35เพชรเนี่ย ใช้สายเติมด้วย ที่จริงไม่ได้สายเติมอะไรหรอกแค่เก็บเพชรฟรีเท่านั้นอะ ไปแล้ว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 เจอคนชุบกันมันเจอคนชุบกันมาใจนี่มันเดือดมันจะเดือด เราก็เยอะอยู่มีหลายอันเลย
First blood.
ไม่รู้ ยิงไปก่อนแล้วเถื่อน เอาตัวรอดเก่ง
Double kill. Triple kill.
ผมยิงคนสุดท้ายตายอะครับ ผมยิงคนสุดท้ายตายอะ ไม่อยากจะโม้ ยิงได้แค่คนเดียวเองอะ จริงยิงได้แค่คนเดียวได้140 1,040 บาท ถ้าได้ตัวเดียวโคตรคุ้ม <laughs> ไม่ได้เงินไม่ได้ปืน 1,400โอเค1,400เออ งงกับตัวเลข
First blood.
มี OAT เราชอบเล่นกับเขา มาเจอตอนล้มอีกแล้วโอ้โห ทำไมมันโชคดีดีร้ายจังมาเจอตอนล้มเนี่ย เจอคนตอนล้ม
Double kill.
ถ้าเราตื่นเต้นมันจะนี่ แบบ เออปืนนี้ดีนะปืนนี้ดี ปืนนี้ใช้ดีนะ ไอ้ปืนนี้ใช้ดี ไอ้ปืนที่เราใช้มาเนี่ยใช้ดีมากเลยอ่ะ เราเคยใช้ โอ้มีแค่ท่าเดียวนั่นน่ะเหรอฮะ เราไม่อยู่แล้วล่ะ อย่าฝันอย่าฝันไปเลย ไปนอนฝันเอาเถอะ คิดไปเลย ไปนอนฝันเอาเถอะ เออเด็กไหนเต็ม เราขึ้นเราอยากขึ้นอยู่เลยเนี่ย ไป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 แน่ไปแน่ไปแน่ไปแน่ มีคนอยู่ข้างหลังไอ้วังนั่นน่ะตึกสูงๆนั่นน่ะ
First blood.
เออ แซด ระวังมันยิงนะเราดูนายอยู่ หลังคาไตเป่า อย่าเลย ที่หลัง แต่เราก็ไม่ได้เป็นสายหลังคาอะไรมากนักหรอก 3 ตอน 3-1จะลุมไหวไหมครับ3-1 3-1จะไหวไหมครับเนี่ย 3-1ครับ
Double kill.
ไม่ตายดีหรอก ไม่ตายดีหรอก ไม่ตายดีเนี่ย AW ใช้ยากเลยใช้ยากมากอะ AW อะ ถ้าบอกเราจะไปตอนไหนไม่รู้อะ ไปถามเลย ประมาณนั้นอะปีใหม่ก็ประมาณนั้น ไม่รู้ไงว่าจะไปได้ตอนไหน นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ ซาโตชิ ซาโตชิอยู่นี่ ขึ้นได้ดิไอตรงนี้อะ ช่วยด้วย 4-4 4-4 Family Game มีคนใช้ AW เออ ไป ใครใครใช้กล่องยาบ้างขอ กล่องยา
Triple kill.
เล่นกากจริงๆว่าและ ต้องใช้ปืนอันนี้แล้วกัน ระยะไกล ระยะใกล้ ระยะใกล้กับระยะ
ช่วยด้วย
การจะตก
ตามมา
แล้วนะ ตามมา ตามมา แล้วไอ้พวกกันน่ะ ขึ้นบันได กระโดด ไป นี่ท่าทางของคนแบบนี้นะ ไม่ใช่ท่าทางเหลี่ยมอุ้ยคนเจอ เจอคน เจอคน คน
ช่วยด้วย
ไม่เอาไว้วอลเองอ่ะ เดี๋ยวไป ให้ เราไม่เอา วอล ตายดีแน่หนึ่งคน หน่อยหน่อยเพื่อน
Double kill.
แค่ชนะก็ แค่ชนะ ถ้ามัน สองคนเราเป็น สองใน เราเป็นในสองคนนะ ตามมันตรงไหนอะ ไปละ ให้ เขามงกดไม่รู้ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นระยะใกล้หรือระยะไกลก็ไม่รู้อู่เรือนี้ อู่เรือ ยิงหน่อย โอเค ชุบหรือได้นะ เพื่อน
First blood. Double kill.
เดี๋ยวไปแก้ ของยาสาม ใช่ รู้ป่ะ ระยะใกล้หรือระยะไกล
Triple kill.
อะไร อะไรอะ ชื่ออะไร อะไรอะ จริงในเกมอะ ชื่อชื่อในเกมอะชื่ออะไรอะ ไหน หวังเลยถ้าตอนของไม่อยู่ในเกม Free Fire อย่าหวัง
First blood.
หวังว่า มันจะได้รับ คือไม่ใช่ ชื่อ ช่วยด้วย กล่องไม้นั้น เอ้ย กล่องไม้นั้น
Double kill.
ทั่วไป ทั่วไปสบาย สี่สี่แล้ว ทั่วไปเราถนัด โกหนึ่ง ปกติโกสองตกมาโกหนึ่ง ทั่วไปเกิดแบบ เราขอจบเกมกันไปแค่นี้นะฮะ บ๊ายบาย